สวัสดีค่ะ Tua Glom Love Series วันนี้จะมาแนะนำมินิซีรีส์เรื่อง บุปผากลางดวงใจ ซีรีส์แนวโรแมนติกย้อนยุค จำนวน ยี่สิบแปด อี พี นำแสดงโดย เหลียงเสี่ยวเฟิง รับบทท่านอ๋องนิ่งเสวียนโจว หลีอี้ถง รับบทคุณชายฮวา ฮวาสีอี้ ที่เป็นผู้หญิงแต่ต้องปลอมเป็นผู้ชาย พระเอกคือท่านอ๋องนิ่งเสวียนโจว ซึ่งเป็นน้องชายของฮ่องเต้องค์ปัจจุบันแคว้นนิ่ง ที่ต้องเดินทางมาศึกษาตำราที่แคว้นเหยียน เพื่อเจริญสัมพันธ์ทางไมตรี หรือจะพูดว่ามาเป็นตัวประกันก็ว่าได้ เนื่องจากพระเอกยังต้องมาปฏิบัติภารกิจบางอย่าง ส่วนนางเอกคือคุณชายฮวา ฮวาสีอี้ ที่ต้องปลอมตัวเป็นผู้ชาย เนื่องจากพ่อของนางเอกถูกลอบสังหารและไม่สามารถจับตัวฆาตกรได้ ท่านแม่ของนางจึงอยากให้นางรับหน้าที่เป็นผู้นำตระกูลฮวา จึงให้นางเอกปลอมตัวเป็นผู้ชายตั้งแต่เด็ก ซึ่งก็มีบางครั้งที่นางเอกต้องแอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง เมื่อพระเอกเดินทางมาถึงแคว้นเยี่ยน ก็มาที่หอฉางเซียน ซึ่งมีฮวาชูอี้ หรือนางเอกเป็นผู้ดูแล เนื่องจากพระเอกต้องมาสืบเบาะแสที่เหรินโหล ทูตเจริญสัมพันธ์ไมตรีจากแคว้นเยี่ยน ที่กำลังเดินทางไปที่แคว้นนิ่งถูกลอบสังหารที่ชายแดน ทำให้เกิดการเข้าใจผิด เมื่อพระเอกกำลังไล่ล่าคนร้ายอยู่นั้น นางเอกก็เข้ามาพบ ซึ่งมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้นางเอกเห็นพระเอกสวมชุดของผู้หญิง เช้าวันต่อมาที่สำนักศึกษา นางเอกและเพื่อนๆก็เข้าสำนักศึกษา ทางอาจารย์ก็ได้แนะนำนิ่งเสียนโจ อ๋องจากแคว้นนิ่งให้ทุกคนรู้จัก แน่นอนว่านางเอกเมื่อเห็นพระเอกแล้วจึงจำได้ว่าเป็นสาวน้อยที่เห็นที่หอฉาเซียน นางเอกจึงคิดว่าพระเอกเป็นองค์หญิงน้อยของแคว้นนิ่งที่ต้องปลอมตัวเป็นผู้ชายเหมือนตนเอง แล้วนางเอกก็คิดด้วยว่าทำไมถึงปลอมได้เนียนมากๆ แถมเสียงก็เหมือนด้วย เมื่อหอพักสำนักศึกษาถูกทำลายไปบางส่วน ทำให้ต้องจับคู่กัน นางเอกจึงคิดจะพักกับพระเอก เพราะอย่างไรก็ตามก็เป็นผู้หญิงด้วยกัน แต่เพื่อนของนางเอก หงอู่ฮุ่ยไม่ยอม เพราะก็รู้ว่านางเอกไม่ใช่ผู้ชาย นางเอกและหงอู่ฮุ่ยฉุดกระชากในการแย่งพระเอก เมื่ออาจารย์มาพบจึงให้พระเอกเลือกว่าจะพักอยู่กับใคร ซึ่งพระเอกก็เลือกที่จะพักกับนางเอก ซึ่งทำให้นางเอกคิดว่าพระเอกรู้ว่าตนเองก็ปลอมเป็นผู้ชายเหมือนกัน แต่พระเอกกลับคิดว่านางเอกไม่มีวรยุทธ์สามารถสังหารได้ง่ายกว่าฮงอูฮุย เนื่องจากพระเอกเป็นคนต่างแคว้น จึงทำให้เพื่อนๆไม่ชอบใจนัก มักถูกกลั่นแกล้งอยู่บ่อยๆ แต่ก็มีนางเอกในการช่วยเหลือจัดการกับเพื่อนๆที่ชอบกลั่นแกล้ง และทั้งคู่นะคะก็อยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการเรียนไปเล่นนอน ก็อยู่ด้วยกันเสมอ แม้กระทั่งถูกทำร้ายรอบทำร้ายก็สู้ด้วยกัน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป นางเอกจะรู้ได้หรือไม่ว่าพระเอกไม่ใช่องค์หญิงน้อยที่ปลอมตัวมาอย่างที่ตนเองคิด และพระเอกจะรู้หรือไม่ว่านางเอกเป็นผู้หญิงที่ปลอมเป็นผู้ชาย และใครกันแน่ที่ต้องการให้แคว้นนิ่งและแคว้นเหวียนกลายเป็นศัตรูกัน ซึ่งพระเอกได้สืบข่าวมาว่าหอฉางเซียนที่นางเอกดูแลกลับเป็นที่อยู่ของคนร้าย นางเอกจะเกี่ยวข้องกันกับเรื่องนี้หรือไม่ สามารถติดตามรับชมมินิซีรีส์บุปผากลางดวงใจได้ที่ทาง วี ที วี และสำหรับใครที่ดูแล้วสามารถมาสปอยมาเมาท์มอยกันได้ และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะ สามารถติดตามรับชมได้ที่ วี ที วี มินิซีรีส์เรื่องบุปผากลางดวงใจ สำหรับวันนี้แอดก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ